สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเซลล์นุ้ยนะคะโตโยต้ากาฬสินธุ์สาขาสำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้นะคะนุ้ยจะพาทุกคนนะคะ มาชมรถที่มีความแกร่งและทนทานที่สุดนะคะ ก็ว่าได้นะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะเป็น Toyota Altis นะคะ Altis ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น จี อาร์ Sport นะคะ ซึ่งมีความตกแต่งที่เป็นเอกลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในและภายนอกนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะคะ เกียร์ อี ซี วี ที นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้านะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ เจ้า จี อาร์ Sport นี้นะคะจะมาทั้งหมด สอง รุ่นนะคะ นั่นก็คือมีดังนี้นะคะ ก็คือจะเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ราคาเปิดตัวมาที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ และอีกรุ่นหนึ่งนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ จะเป็นรุ่น เอช อี วี จี อาร์ Sport นะคะ ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ เปิดตัวมาที่ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ถ้าเป็นสีขาวมุกแบบนี้เลยนะคะ จะเพิ่มที่อีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เจ้า จี อาร์ Sport นี้นะคะ จะมีทั้งหมด สาม สีเลยนะคะ ก็จะมีสีดำ สีแดง แล้วก็สีขาวมุกก็คือตัวนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเรามาชมกันเลยนะคะ ว่าเจ้า จี อาร์ Sport นี้นะคะ มีเอกลักษณ์ด้านหน้าที่แตกต่างจากรุ่นปกติยังไงบ้างนะคะ เริ่มจากตัวนี้เลยค่ะ เป็นกระจังหน้านะคะ แบบเปียโนดำนะคะ Black Piano นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ Toyota Crystal นะคะ ตัวนี้ฝังเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นแบบรังผึ้งนะคะ เป็นเหลี่ยมนะคะ เป็นลักษณะแบบเหลี่ยมแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็กันชนแบบเหลี่ยมนะคะ ช่วยให้เกาะถนนได้ดีขึ้นนะคะ ต่อมานะคะก็จะมาที่ไฟด้านหน้านะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี ไฟ Daytime Running Light นะคะ ถ้าเป็นแบบรุ่นไฮบริดนะคะ ก็จะมีเป็นแถบสีฟ้าคาดตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่น จี อาร์ หนึ่งจุดแปด จี อาร์ นะคะ ก็จะไม่มีนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นล้อแม็กนะคะ จะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ ยางนะคะจะเป็นแบบ เอส ที Sport นะคะ ซึ่งเพิ่มความนุ่มนวลและยึดเกาะถนนได้ดีขึ้นนะคะ ลักษณะของแม็กนะคะ ก็คือจะเป็นแบบ two-tone นะคะ ล้อแม็กอัลลอย ต่อไปนะคะจะเป็นกระจกด้านข้างเป็นเงาสีดำนะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือจะเป็นเจ้าฟินตัวนี้นะคะ จะเพิ่มฟิล์มด้านข้างนะคะ เมื่อรถนะคะมีการขับขี่ที่มีความเร็วสูงนะคะ จะเพิ่มการทรงตัวได้ดีขึ้นนะคะ เห็นเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็มีประโยชน์อีกมากมายเลย ด้านนี้เลยนะคะก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ด้านข้าง เพิ่มเอกลักษณ์ที่มีความโดดเด่นมากขึ้นนะคะ มีทั้งบานหน้าและบานหลังนะคะ ที่มีความชัดเจน เพิ่มความสวยงามให้กับรถรุ่น จี อาร์ Sport นี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวมือเปิดประตูนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นมือเปิดประตูแบบอัตโนมัตินะคะ มาพร้อมกับระบบ Smart Entry นะคะ แค่เราแตะนะคะ รถก็เปิดได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้การกดรีโมท และอีกอย่างนะคะ ความพิเศษของรุ่นเจ้า Altis จี อาร์ Sport รุ่นนี้นะคะ นั่นก็คือเป็นช่วงล่างนะคะที่มีการพัฒนาโช้คอัพด้านหลังนะคะ ให้มีความแน่นหนึบมากขึ้นด้วยปีกนกอิสระทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ค่ะในส่วนของการรองรับน้ำมันนะคะของเจ้าตัว จี อาร์ Sport ตัวนี้นะคะ จะมีการรองรับแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า นะคะ แล้วก็ อี ยี่สิบ นะคะ ต่อมานะคะก็เป็นในส่วนของไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายนะคะจะมีการตกแต่งที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือไฟท้ายเป็นแบบโลมดำนะคะ เพิ่มเส้นสายในการตกแต่งเพิ่มขึ้นมาก็คือจะมีโครเมียมนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับรุ่นนี้เลยนะคะ พร้อมกับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ติดตั้งโลโก้ของ จี อาร์ Sport ตัวนี้เพิ่มเติมเข้ามาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้มีความเด่นชัดมากขึ้นค่ะ พร้อมด้วยเซ็นเซอร์หลังนะคะ พร้อมกันชนหลังที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แถบเป็นสีดำนะคะ เพิ่มความเรียบหรูดูแบบสบายตานะคะ ไม่รกตานะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะ พร้อมกล้องถอยหลังขณะขับขี่นะคะต่อไปนะคะเรามาดูนะคะในส่วนของห้องสัมภาระนะคะ ห้องสัมภาระนั้นค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ สามารถบรรจุของได้ค่อนข้างเยอะนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับล้อแม็ก นะคะ เป็นล้อแม็กที่มาจากโรงงานเลยนะคะ ซึ่งมีความคุ้มค่าเลยทีเดียว พร้อมกับอุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆของรถยนต์นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ว่ามีความกว้างมากแค่ไหนนะคะ เชิญเลยค่ะ โอเค ค่ะ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ จะมีความกว้างพอสมควรนะคะ แล้วก็จะมีแอร์ด้านหลังแถวสองนะคะทำให้ผู้โดยสารด้านหลังเย็นสบายเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับที่พักแขน พร้อมกับที่วางแก้วนะคะ เพิ่มความหรูหราและความสบายให้กับผู้โดยสารนะคะค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในของผู้ขับขี่กันเลยนะคะ ว่าจะมีออปชันอะไรกันบ้างนะคะ เชิญเลยค่ะ โอเคนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ด้านในก็เริ่มจากที่แผงประตูด้านข้างเลยนะคะ จะเป็นแบบ piano black นะคะ แถบสีแดงนะคะ ด้านนี้เพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ของเจ้า จี อาร์ Sport นั่นเองนะคะ ส่วนต่อไปนะคะจะเป็นเบาะด้านข้างนะคะ เบาะด้านข้างจะปรับไฟฟ้าได้นะคะ แล้วมาพร้อมกับตัวปุ่มดันหลังนะคะ ส่วนเจ้าปุ่มด้านหลังนี้นะคะ มีคุณประโยชน์นั่นก็คือว่า ช่วยในเรื่องของการขับขี่ขณะระยะทางไกล ช่วยลดความเมื่อยล้านะคะ ให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายและสบายในการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้หรือระยะไกลนะคะ ต่อไปนะคะมาดูที่พวงมาลัยนะคะ สามารถปรับได้ สาม ระดับนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวนุ้ยจะพาทำดูนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เป็น สาม ระดับแบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีสรีระนะคะที่แตกต่างกันไปนะคะ พวงมาลัยนะคะก็คือจะเป็นแบบ multifunction นะคะ เป็นแบบสามก้านหุ้มหนัง สัมผัสมือนุ่มนะคะ ไฟหน้านะคะก็คือจะเป็นแบบออโต้สูงต่ำสามารถปรับอัตโนมัติได้ตามแสงสว่างนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาที่เครื่องเสียง นะคะ เครื่องเสียงเนี่ยเราจะเป็นแบบจอสัมผัส แปด นิ้วนะคะ รองรับบลูทูธ ยู เอส บี Apple CarPlay นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของแอร์นะคะ ระบบแอร์ของตัวเจ้า จี อาร์ Sport นี้นะคะ จะเป็นแบบ ระบบกรองอากาศนะคะ แบบนาโน ยับยั้งแบคทีเรียภายในห้องโดยสาร และ พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเองค่ะ ตัวนี้ให้อากาศภายในห้องโดยสารนะคะ ที่เป็นบริสุทธิ์นะคะ เหมือนธรรมชาติที่สุดเลยนะคะ ซึ่งมีในตัวเจ้า จี อาร์ Sport นั่นเองนะคะ ต่อไปเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของแท่นชาร์จเลยนะคะแท่นชาร์จก็คือเป็น wireless charger นะคะ ตัวนี้นะคะก็มาพร้อมด้วยเลยจะอยู่ลึกนิดนึงนะคะ ต่อไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นส่วนในส่วนของคันเกียร์นะคะ เกียร์ก็คือจะเป็นแบบเกียร์ ซี วี ที เป็นแบบคันโยกนะคะ สามารถใช้งานได้ง่ายนะคะอ่ะลองดูเลย สามารถใช้งานได้ง่าย กระชับแล้วก็เหมาะมือนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็คือจะมีเพิ่มเติมปุ่มขึ้นมา ก็คือจะเป็นปุ่ม อี วี Mode นะคะ อี วี Mode แล้วก็ปุ่ม ที อาร์ ซี นะคะ แล้วก็ Drive Mode นะคะ ปุ่มนะคะ เบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมกับ Auto Brake Hold นะคะ สามารถใช้งานง่าย กระจกมองหลังตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบตัดแสงออโต้มาพร้อมกับกล่องควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะคะ ก็คือจะเป็นกล่องนี้นั่นเองนะคะ วัสดุคอนโซลนะคะ จะเป็นแบบหนังนะคะ เวลาสัมผัสจะนุ่มมือนะคะ ก็ในส่วนของตรงเบาะนะคะ เบาะจะเป็นแบบหนังสังเคราะห์นะคะ เป็นสีดำ มาพร้อมกับรูระบายอากาศ พร้อมกับเย็บด้ายแดงเพื่อความเป็น จี อาร์ Sport นะคะต่อไปนะคะเรามาดู feel การขับขี่ของเจ้า จี อาร์ Sport ตัวนี้นะคะ ว่าจะสนุกและมันแค่ไหนนะคะ ไปเลยค่ะ โอเค การออกตัวค่อนข้างดีเลยค่ะ ตอบสนองกับเท้าเราเลย ช่วงล่างแน่นค่ะ อ่า มีการผ่านลูกระนาดไปนะคะ แต่ก็ยังมีความนุ่มนวลพอสมควร โอเคค่ะ เราไปกันเลยค่ะ อ่า ต่อไปเราจะรัศมีการเข้าโค้งนะคะ อ่า เลย ขับสนุกค่ะ สนุกเลย อ่า ออกตัว ปึ๊บ ว้าว ค่ะ พันรอบ
ช่วงล่างนิ่มสไตล์ จี อาร์
ช่วงล่างนิ่มนะคะสไตล์ จี อาร์ Sport เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า Toyota Altis จี อาร์ Sport Hybrid รุ่นนี้นะคะ ก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่ไม่เหมือนใครนะคะ ตอบสนองในการขับขี่ที่สนุกสนานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงวัยต่างๆนะคะ ถ้ายังไงนะคะ หากชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามแฟนเพจ Toyota Facebook กาฬสินธุ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ของ Toyota กาฬสินธุ์นะคะ ยังไงฝากติดตามเพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ